ก่อนรับฟัง โปรดทราบว่าเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อจากนี้ ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการ โดยมีตัวละคร เหตุการณ์ และสถานที่เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมด และเพื่อเป็นการให้กำลังใจทีมงานผู้สร้างสรรค์ โปรดกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามผลงานคุณภาพของช่อง BMix Beloved ครับ Audio Series เรื่องภายใต้เงาพ่อ บทที่ 1 รอยยิ้มที่ทิ้งรอย บ้านของไทม์คือแกลเลอรี่ที่ดูดี ไม่มีที่ติ ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบตามหลักของมินิมอลิสต์ แต่กลับให้ความรู้สึกว่างเปล่าและเย็นชา ไทม์คือสถาปนิกและเจ้าของแกลเลอรี่ที่ประสบความสำเร็จ เขามีระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด และใส่ใจในทุกรายละเอียดของนิด ลูกชายเพียงคนเดียว ในเย็นวันนั้นไทม์กลับถึงบ้านในสภาพที่ผิดปกติ เขาดื่มหนัก และพยายามประคับประคองร่างไปยังห้องทำงาน โดยไม่ได้สนใจในความเรียบร้อยที่อยู่รอบตัว นิดแอบมองพ่อจากโถงทางเดิน ไทม์นั่งอยู่ที่หน้าโต๊ะทำงาน มือข้างหนึ่งกำกรอบรูปใบเล็ก ที่ไม่มีรูปอยู่ข้างใน เสียงพึมพำของไทม์ที่เจ็บปวดและสับสน ทำไมฉันถึงไม่มีวันลืมเสน่ห์ที่แสนจะน่ารังเกียจและชื่อของวิทย์ได้เลย ฉันต้องดูแลและปกป้องลูกของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำลายความเข้มแข็งที่ฉันสร้างขึ้นมาได้อีก นิดแอบได้ยินชื่อนั้น ชื่อว่าวิทย์ และความปรารถนาที่จะทำลายความเข้มแข็งของไทม์ผู้เป็นพ่อ นิดสงสัยว่าแล้วใครกันคือวิทย์ แล้วไอ้ความเข้มแข็งที่พ่อพูดถึง มันคืออะไรกันการเปิดตัวของภาคิน ภาคินเป็นทั้งเพื่อนสนิทที่โรงเรียน แล้วก็ยังเป็นเพื่อนบ้านของนิดด้วย โดยนิสัยที่ภาคินเป็นคนตรงกันข้ามกับไทม์พ่อของนิดโดยสิ้นเชิง เขามีความอิสระอ่อนโยน แล้วก็เข้าใจอารมณ์ ทุกบ่ายกิจวัตรของนิดคือการนั่งอ่านหนังสือตามตารางที่พ่อกำหนด และกิจวัตรของเขา ภาคิน คือการหาเรื่องมาทำให้ตารางนั้นเสียสมดุลทุกๆที ภาคินเดินเข้ามาพร้อมกับชานมไข่มุก แล้วทิ้งตัวลงนั่งข้างๆนิดอย่างเป็นกันเอง อ่ะ นี่ของชอบมึงใช้แก้ร้อนหน่อย ภาคินมองนิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงชวนคุย มึงโอเคไหมนิด พ่อกูบอกว่าเห็นพ่อมึงขับรถกลับเข้ามาแปลกๆเมื่อวาน ก็ไม่มีอะไรมากหรอก นิดอธิบาย ก็คงแค่เรื่องงานของพ่อเขาอะ ช่างเขาเหอะ ว่าแต่ขอบใจนะชานมไข่มุกมึงอะ แล้ววันนี้มึงไม่ต้องไปซ้อมดนตรีเหรอ นิดจงใจเปลี่ยนเรื่องคุย ภาคินหัวเราะเบาๆ พร้อมจ้องไปที่ตาของนิด ก็กูอยากมาดูเพื่อนกูแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอวะ หน้านิดยิ้มเขินๆบอกไม่ค่อยถูกว่าเพราะอะไร พร้อมกับคิดในใจ เชื่อไหม ผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรให้ดูดี เมื่ออยู่กับภาคินเลย เขาคือเพื่อนผม เพื่อนผมคนเดียวที่ดูจะเข้าใจผมที่สุด และผมก็รู้สึกสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง ภาคินก้มมองนาฬิกา แล้วรีบลุกขึ้นยืน โอเคโอเค โทษทีเพื่อน กูต้องไปแล้วจริงๆ ถ้าไปซ้อมช้ากว่านี้ โดนพี่คุมชมรมบ่นหูชาแน่ แล้วไว้เจอกันที่บ้านตอนเย็นนะ ภาคินพูดทิ้งท้ายอย่างเร่งรีบ แล้วลุกออกไป โดยที่นิดก็กำลังคล้อยมองตามหลังภาคินที่กำลังวิ่งออกไปด้วยเช่นกัน ห้องประชุมขนาดกระทัดรัดที่ถูกตกแต่งอย่างเรียบง่าย กลายเป็นสนามรบแห่งความเย็นชา ไทม์นั่งอยู่ฝั่งหนึ่ง สวมเสื้อเชิ้ตสีอ่อน ใบหน้าสงบแต่แววตาเต็มไปด้วยกำแพง ฝั่งตรงกันข้ามคือพีรวิทย์ในฐานะประธานกรรมการบริษัทสตูดิโอขนาดใหญ่ เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับเลขาส่วนตัว ที่กำลังบันทึกการประชุมอย่างละเอียด และผู้จัดการฝ่ายกฎหมาย การพบกันในครั้งนี้ถูกจัดฉากโดยบริษัทของพีรวิทย์ที่ยื่นข้อเสนอซื้อลิขสิทธิ์ภาพวาดชุด Fractured Memories ของไทม์เพื่อไปทำซีรีส์ แม้ไทม์จะไม่อยากเกี่ยวข้องกับพีรวิทย์เลยก็ตาม แต่ข้อเสนอทางธุรกิจก็ดีเกินกว่าจะปฏิเสธได้ สรุปตามที่คุณไทม์ยืนยันนะครับ ค่าลิขสิทธิ์ก้อนแรกจะถูกโอนเข้าบัญชีของคุณไทม์ภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากเซ็นสัญญา เลขาส่วนตัวของพีรวิทย์สรุปอย่างรวดเร็ว พีรวิทย์ไม่ได้พูดมาก เขาสวมบทบาทนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลได้อย่างสมบูรณ์แบบ มีเพียงแววตาที่เหลือบมองไทม์เป็นครั้งคราวอย่างรวดเร็ว ซึ่งไทม์ทำเป็นมองไม่เห็น ความในใจของไทม์ เขามาเพื่อธุรกิจล้วนๆ ไม่เหลือเศษเสี้ยวของคนในอดีตคนนั้นเลย ขณะที่ผู้จัดการฝ่ายกฎหมายกำลังหยิบเอกสารฉบับสุดท้ายขึ้นมา ไทม์สังเกตเห็นบางอย่างที่ท่าทางของพีรวิทย์ ความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอนและสายตาที่ฉายแววถึงความเย้ายวน ความทรงจำเกี่ยวกับคำพูดหวานที่เคยหลอกล่อให้ไทม์หลงไหลเมื่อ15 ปีก่อน ก็ได้พุ่งเข้ามาในหัวของไทม์ จนเขาต้องกระแอมให้กับตนเองเบาๆเพื่อเรียกสติกลับมา คุณพีรวิทย์ครับสัญญาตรงนี้ ไทม์พยายามจะเปลี่ยนเรื่อง อ้อขอโทษครับพีรวิทย์ตอบรับ เขาหยิบปากกาอย่างเฉียบขาดพร้อมเซ็นชื่อบนเอกสารอย่างไม่ลังเล เขามองตรงมาที่ไทม์เป็นครั้งแรกในรอบ10 กว่าปี รอยยิ้มจางๆที่มุมปากนั่นไม่ใช่นักธุรกิจ แต่เป็นรอยยิ้มที่ไทม์คุ้นเคยดี การเจรจาจบลงอย่างสมบูรณ์ทีมงานของพีรวิทย์เริ่มเก็บเอกสารและโค้งคำนับอย่างสุภาพ ขอบคุณคุณไทม์มากครับสำหรับโอกาสทางธุรกิจในครั้งนี้พีรวิทย์ลุกขึ้นยืนพร้อมยื่นมือมาจับมือไทม์อย่างเป็นทางการ ในจังหวะนั้นเองเสียงเรียกที่มาจากด้านนอกห้องก็ดังขึ้นประตูห้องประชุมเป็นแบบบานเลื่อนไม่ได้ปิดเอาไว้โดยสนิท พ่อครับพ่อมีพัสดุมาส่งถึงแกลเลอรี่พ่อต้องเซ็นครับ นิดวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในห้องโดยไม่ได้มองแขกที่กำลังจะออกไป เขาถือกล่องพัสดุขนาดกลางเอาไว้ในมือและจ้องไปที่ไทม์เพื่อขอให้เซ็นรับ นิดเงยหน้าขึ้นมาเมื่อเห็นว่ามีกลุ่มคนแปลกหน้ายืนอยู่แต่สายตาของเขากลับไปสะดุดกับพีรวิทย์ในทันที น่าแปลกใจที่บรรยากาศภายในห้องกลับตึงเครียดขึ้นกว่าเดิมไทม์รีบพูดอย่างรวดเร็วเพื่อแก้ไขสถานการณ์ ครับลูก ไปรอพ่อที่เคาน์เตอร์นะ แต่พีรวิทย์เขาไม่ได้มองที่ไทม์แต่กลับจ้องมองที่นิดอย่างไม่วางตา สีหน้าของเขาเปลี่ยนอย่างชัดเจนจากนักธุรกิจกลับกลายเป็นคนที่ดูสับสนอย่างรุนแรง นิดไม่ขยับเขายืนอยู่นิ่งอยู่ข้างไทม์ และเงยหน้าขึ้นจับจ้องมองใบหน้าของพีรวิทย์อย่างพิเคราะห์เพราะด้วยความรู้สึกเหมือนคุ้นเคยหรือรู้จักมาก่อน พีรวิทย์สังเกตสายตาที่จับจ้องของนิด เขายิ้มเล็กน้อยอย่างสุภาพ คุณไทม์ ลูกชายของคุณมีสายตาที่เหมือนคนที่ผมเคยรู้จัก เมื่อนานมาแล้ว สิ้นเสียงพูดของพีรวิทย์ อาการของไทม์นิ่งเงียบตัวแข็งทื่อความหวาดระแวงแทบจะระเบิดออกมาอย่างรุนแรง ไทม์รีบคว้าแขนของนิดอย่างแรง ขอตัวก่อนครับ ไทม์ไม่หันหลังกลับมามองพีรวิทย์อีก แล้วรีบพานิดเดินออกจากห้องประชุมไป ทันทีที่ไทม์และนิดออกไปพีรวิทย์ก็หันไปทางนักกฎหมายและเลขาของเขา คุณทั้งสองช่วยกรุณาไปรอผมที่ห้องรับรองข้างหน้าสัก10 นาทีนะครับ ผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องการคุยกับคุณไทม์เป็นการส่วนตัว เลขาและนักกฎหมายลุกออกไปจากห้องประชุมในทันทีตามคำสั่ง ไม่นานนักธามเดินกลับเข้ามาในห้องประชุมอีกครั้งเพียงคนเดียวสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความกลัว ธามพูดด้วยเสียงต่ำอย่างควบคุมอารมณ์ คุณต้องการอะไรพีรวิทย์ พีรวิทย์ยิ้มอย่างใจเย็นขณะนั่งพิงเก้าอี้ ผมก็แค่มาดูว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเติบโตได้ดีแค่ไหนเอง ธามเรื่องงานยังไม่จบแค่นี้ ธามยืนตัวสั่นแสดงออกด้วยความโกรธและความกลัวการเผชิญหน้าในครั้งนี้ถูกนำไปเก็บไว้ในใจของนิดแล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นของการตามหาความจริงของเขาและพ่อ